คลอง8ซอยภุชงค์ครับ กำลังเคลียริ่งนะครับสวยงามมาก เป็นไงบ้าง แปลงนี้แปลงละ1ไร่นะครับตารางวาละ 3,800 ครับมีบ่อตรงกลาง นะครับไม่ลึกมากนะครับ ตอนนี้แมคโครกำลังทำงานนะครับตอนนี้แมคโครกำลังทำงาน ดูที่ดินคลอง8ซอยภุชงค์นะครับ งบประมาณมาแล้วนะครับถนนเส้นนี้เดี๋ยวไม่เกินสิ้นปีนะครับไม่เกินสิ้นปี ลาดยางแน่นอน แมคโครกำลังทำงานนะครับ ไม่ลึกไม่ลึกนะครับตอนแรกคิดว่าจะลึกไม่ลึกนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค